สวัสดีครับผมนี่คือรายการ VGX-THE-DECK Profile นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเป็น Legend World สายเมสยาหรือ Slayer Dragon นะครับ deck นี้ก็ออกมาแล้วแต่ก็มีคนคอมเมนต์เยอะพอสมควรเลยนะครับแต่นี่ deck นี้ก็สมบูรณ์แบบแล้วนะครับมาดูกันสิว่ามีอะไรบ้างมาดูกันเถอะ ต่อไปของ buddy ของเราใส่ไซส์2 monster จากชุด SPT 06ก็ออกไปก็ไปเนี้ย หา item ได้นะครับ ต่อไปจากชุด SCPT 03ก็ที่ผมบอกไอเนี้ยคุ้มสุดๆเพราะว่าทุกเล่นในทุกสายเลยนะครับเพื่อเทบอกว่าเมื่อถูกทิ้งจากมือเปิด2 1ใบขึ้นมือที่เหลือลง gauge ก็เธอละครั้งนะครับ และ skill ที่2เคาน์เตอร์ในคู่แข่งการโจมตี เราหากรายการนี้ช่องหลอบเราสามารถจ่าย1 gauge ถ้าจ่ายยกเลิกตีอยู่200นะครับนั่นคือเอาไว้เพิ่มฮิวด้วยที่นี่งอนเข้าเลขสายเลขดิ้นทุกสายได้นะครับ ต่อไปจากชุด SVT 06ก็ถูกนี้จับมือใช้1 gauge heal 200จากนั้นหากสงสัย item เมสยาอยู่ตัว2ก็ใช้เทละครั้ง ก็ไปถูกทิ้งจากมือก็ตัวฟาร์มหมดแล้วนะครับ ต่อไปจากชุด SPT 06ก็ คือลบ 5,000 defense 5,000 ก็ ลบ 5,000 ก็โหดแล้วแล้วก็เล่นสายฆ่ามังกรด้วยนะครับ ต่อไป จากชุด ไม่ใช่เป็น promo เทคนี้มันบอกว่าเข้าคอร์สนำช่องหลบหนึ่งไว้เมสยาเข้าสู่จากนั้นเคาน์เตอร์เลือกการตนาคู่แข่งหนึ่งไว้ก็ที่เรื่องนั้นถือว่าเป็นมังกร คุณสมบัติเธอละครั้งจากนั้นเมื่อตีหากสงสัย item เมสยาอยู่ จบเทิร์นการนี้ได้โปรหนึ่งคลิกและ double นะครับเป็นตัว ที่ให้ฝั่งของข้าไม่ใช่มังกรแต่เราเล่นให้เป็นมังกรได้นะครับ ต่อไป จากชุด SPT 06ก็จ่ายหนึ่ง gauge ที่มือเปิด5นำชื่อเมสยาไม่เกิน2ใบขึ้นมือที่เหลือไว้ใต้กองเราสามารถสวมใส่ item เมสยาได้นะครับ ก็ใบนี้ ก็เอาไปใช้หาของนะครับต่อไปใบที่สุดท้าย ติดไทม์เราก่อนจะจัดชุด S S 03ก็เทคนี้มองว่าลงมาเธอละครั้งตัว2ที่เหลือไว้ใต้กล่องอ้าว deck นี้ไม่ใส่มังกรไม่ใช่เหรอ ก็ใส่ได้แหละเพราะว่ามันต้องฟาร์มหมดแล้ว คือส่วนมาก deck อะต้องฟาร์มนะครับประมาณเท่านี้แหละ ต่อไปเวทมนต์นะครับ จัดเวทมนต์ใบแรกจากชุด SCPT 03ก็ เทคนี้มันบอกก็ใช้ไปเลยเทคนี้บอกว่านำไอ item จากเอสยาจากกองการ์ดขึ้นมือสลับกอง หรือ monster นำ monster เอสยาจากช่องหลอดหนึ่งใบขึ้นมือ หรือไม่ก็นำ การ์ดใจช่องหลอกเข้าสู่โซนเมสยานะครับ เราสามารถเคาน์เตอร์เราสามารถสงสัย item จากมือโดยจ่ายออกคอร์สนะครับคือเอาไว้ฉุกเฉินนะครับ ต่อไปจากชุด SPT 06ก็ไปทิ้งมือชาร์จ gauge ส่วน2ถ้าสงสัย item ตัวหนึ่งด้วยนะครับ ไปนี้ก็ไปเล่น เมสยา เหลือ ต่อไปจากชุด SPT 05หรือ ฮันเลสจากชุด ET 03เช่นกัน ก็ใบนี้ของหายากนะครับ ของหากินใช้ promo ก็ได้แล้วแต่นะครับ ต่อไปจากชุด SPT 06ก็ เอาไว้กันเราได้ยก หรือเรื่องมันเทศยาขณะ การโจมตีก็เก่งนะครับ ก็แล้วแต่ จำไม่ค่อยได้ ต่อไปจากชุด SDT 02หรือจาก X CPT 02ก็เอาไว้ทิ้งมือจั่ว2นะครับ อ้อเทคนี้ก็เอาไปเล่นเทศยาที่มือตีอ่ะการโจมตีไม่ถูกยกเลิกก็ไม่ถูกลดลงด้วยนะครับ ก็ไปเนี่ยไว้ เล่นปิดเกม ต่อไปไว้เซต จากชุด SCP 03ก็เทคนี้ก็โซทุกใบจะไม่ถูกถอดลูกความสามารถคู่ต่อสู้ ในเมื่อหลัง turn ฝ่ายฝ่ายเราสามารถนำมังกรหรือคุณหรือคุณหรือเราก็คุณสนัด อย่างละหนึ่งใบ เราสามารถทิ้งเมสยาหนึ่งใบถ้าทิ้งนำกันนะ ที่เลือกไม่ลงหลอกนะครับนำการคำว่าลาก้อนอะลงหลอกไปเลยนะครับเด็กนี้ก็ ต้องฝ่ายตรงข้ามก็ต้องเล่นลำบากหน่อยต่อไปจากชุด SPT 06ก็แต่2ใบ ก็ไปเข้าโซยุแค่นั้น แล้วการ์ดทุกใบ นำและหากการ์ดอยู่ในโซเมสยาการ์ดทุกใบสนามจะไม่ถูกทำลาย ไม่ถูกยกเลิกหรือบิด และ turn เราใน turn คู่แข่งหากการ์ดอยู่ใน soul จะหนึ่ง gauge ยุโรตีนะครับ ก็คล้ายๆ turn ละครั้ง ก็คล้ายๆใบที่ถูกทิ้งอะเปิด2แน่นอนเรียว มีเหตุผลใส่เท่านี้นะ ต่อไป item เด็กลืมบอกไม่ใส่มาตาย item หลักก็ใส่3จากชุด SPT 06ก็ เมสยาที่มีอยู่ใน soul จะไม่ถูกทำลายหรือไม่ถูกกลับขึ้นมือ แล้วก็เคาน์เตอร์หากการนี้อยู่ใน soul เมสยา ซิมเบอร์ ซิเปอร์ เซอร์เบิร์ดในชื่อ เราสามารถจ่ายเลือด stand กันที่เลือกนั้น ก็เอาไปลุก ดาบนะฮะต่อไปจากชุด SPT 06ก็เอา มาไว้ยกเลิกตีถ้าคู่แข่งสั่งโจมตีที่ไม่ใช่ link attack ที่เป็นเราก็ยกเลิกตีนะครับ แล้วก็ เมื่อตีเลือกคนลักษณะคำว่าเราก็หรือมังกรแล้วหนึ่งใบ เอ้ยคู่แข่งหนึ่งใบ นำการเล่นลงหลอกไปนี้ก็เก่ง นะครับเอาไว้ ไม่ต้องทำลายเอาลงหลอกไปเลย ต่อไปจากชุด SP CPT 03ก็เอาใบนี้เทบอกว่าเคาน์เตอร์ เอ้ยเขาคอวางทับคำว่าเมสยาในชื่อการ item เท่านั้นนะครับ เมื่อตีเลือกคุณลักษณะ มังกรไม่เกิน2ใบถอด soul ทั้งหมดและนำการลงหลอดนะครับ แล้วคำว่ามังกรหรือลากอนทุกลักษณะไม่สามารถ stand ด้วยความสามารถคือ double ก็ไม่สามารถลุกได้นะครับ คือเอาง่ายๆว่าเดี๋ยวถ้าตีมากับเคาน์เตอร์เราก็สมใส่ไปเลยอีกรอบนะครับ อันนี้เหตุผลใส่เท่านี้ โอเค ขอบคุณที่รับชมในช่องผมด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ผมนะครับเจอปืน